สวัสดีทุกคนกันด้วย อยู่กับปิ๊ปี้เอง วันนี้เรามีของมาด้วย ซื้อไว้เนิ่นนานนับล้านปี นี่คือระเบิดกระเทียม เราดูกันข้างในมันหน้าตาเป็นยังไง นี่เป็นอย่างนี้ นี่เราเอากล่องมาไว้ตรงนี้ เรามาดูกันว่ามันจะรู้สึกมันจะเป็นยังไงเวลาปานะ วิธีการเล่นของมันเนี่ย
ปลาตรงไหน
คือต้องเอาหยิบขึ้นมาแล้วปาลงพื้นหรือถ้าอยากจะท้าทายอยากจะขาขาด หรืออยากจะเจ็บขาก็เอาเหยียบ อยากจะเจ็บขาก็ต้องเหยียบแต่ถ้าไม่อยากเจ็บขาแต่อยากเล่นๆก็ปาลงพื้นเข้าใจไหม เดี๋ยวพี่จะลองดูจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากเลย แล้วมันแกะยังไงอะ นี่ตรงนี้ น่าแกะหน่อย มันจะปาลงตรงนี้เลยนะ
เริ่มจากพื้นก่อน
ว้าว มันไม่มีอะไรหรอกนะ
ข้างในมีอะไรไหมดูดิ
ข้างในไม่มีอะไรแล้ว
ฮะ
แต่มันต้องมีก่อน
ต้องมีไส้ดิ
สนุกนะตื่นเต้นตกใจเลย คนละ3 เม็ดใช่ไหม
อืม
อันนี้คือเม็ดที่2สีเขียว เดี๋ยวพี่จะปาลงใส่ลงกินดูนะ ลองดูนะ
ลองดูว่าดินเป็นไงใช่ไหม
พี่จะปาไกลๆเลย
ปลาลงรังมด แต่
ไปดูซากกัน จริงๆมันได้มากกว่า3นะมันมีเยอะขอดูซากหน่อย
ลูกสุดท้ายปลาเข้ารังมดเลยปลาแรง
เดี๋ยวก่อนแล้วรังมดอยู่ไหนอ่ะ
ๆฮะ นี่แบบนี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ เจอยัง
เห็นแล้วตรงนี้ไง
โอเค
ตรงนี้ อู้ตกใจ
เป็นไง เป็นไรบ้างไหม
มันไม่โดนอ่ะ ไม่โดน มดเต็มเลย พี่ไปกี่เม็ดละ
สาม
พี่มูได้กี่เม็ด
ยังไม่ได้ปลาเลย
มันจะตกใจตื่นเต้น เวลานั่นอะเวลาปลา พี่เป้อยากจะลองอยู่เม็ดหนึ่ง อยากจะลองว่าถ้าเอาอะไรมาทับดูมันจะเป็นยังไงอะ เอาเม็ดสี ที่ไม่เคย
สี่เม็ดนะ กลายเป็น4 เม็ดแล้ว
อุ้ยหล่น อุ้ยมันแตก ถ้าเอาอะไรมาเหยียบดีอะ
นี่ไง
หาอะไรเหยียบหน่อย มัน
รองเท้าเนี่ยไงมันไม่โดนเท้ามันโดนรองเท้า
ไม่เอามันน่ากลัวเอามาไว้ตรงนี้
นี่ไงนี่จูเนียร์
จะลองนะ จะลองแล้วนะเด็กจะไปลองอะไรก็ไม่รู้
อืม อืม
แต่ลองดู แตกด้วย
ว่าไง
มันมีหินอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่ไงเนี่ยลองเก็บหินกลับมารวมกันจะปาได้ไหม ลองกลับเก็บมารวมกันแล้วลองไปอีกรอบจะรีไซเคิลได้ไหม
เอาล่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยว บ๊ายบายนะ นี่ดูเอาไปดูดิ นี่ ไปเลย บ๊ายบาย